ทำวิทยาศาสตร์ใช่ไหมตามพี่หนูยิ้มหนูแย้มใช่ไหมแล้วมีขวดหนึ่งอัน แล้วเรามีอะไรมีหลอดแล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีสีผสมอาหารวันนี้ปอเอาสีแดงใช่ไหม
อุ้ย
พอมีสีแดงเสร็จแล้วตอนที่เราต้องเตรียมก็คือเราต้องเจาะรูมันไหนเจาะรูเสร็จหรือยังอันเปาช่วยเอาหลอดใส่เข้าไปหน่อยได้ไหม หลอดใส่เข้าไปตรงที่แม่เจาะรูให้นี่ตรงนี้ ต้องเอาใส่ไปเยอะไหม ปึ๊บ ถึงแค่ตรงไหน
ใช่
เสร็จแล้วถือไว้ก่อนนะแล้วเราต้องปั่นแปะสติกเกอร์ใช่ไหมมันจะได้ไม่มีลมเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่เราไม่มีปืนกาวร้อนไง ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เราก็ใช้อันนี้แทน เราใช้อันนี้เหมือนกันก็ได้ เสร็จแล้วใส่หลอดเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาสกอตเทปแปะไว้ไม่ให้ลมมันเข้าใช่ไหมครับ ชึบเราไม่มีกาวร้อนใช่ปะ เราก็ใช้สกอตเทปก็ได้นะ เพราะว่ากาวร้อนพอจับได้ไหม มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไงมือหนู
มันจะติด
มันจะร้อน
ไม่ใช่
นี่ไงนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะใส่หลอดไปแล้วเตรียม ปึ๊บ ลมมันยังจะเข้าอีกหรือเปล่า ต่อไปเป็นสีผสมนะ
ติด
ได้หลอดแล้ว
ค่ะ
เราก็ใส่น้ำเข้าไปปอใส่น้ำ
โอเคโอเค
สิ ชู
แม่เป่า
เสร็จแล้วก็ใส่สีแดงลงไป
ไม่ผมใส่กันนะ
ใส่นิดเดียวนะ
โอเคติ๊ก เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียว
แต่
พอ อุ้ยเยอะไปแล้วอุ้ยปิดฝาปิดฝาก่อนปิดฝา ปิดให้มันสนิทไม่เป็นไรโดนมือเดี๋ยวเราล้างออกได้โอ้ตอนนี้เป็นน้ำสีแดงปิดตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนลูก โอเค
เป็นเลือกเลยอ่ะ เลือก
เราเขย่าเขย่าให้เข้ากันนะคะได้สีน้ำมาแล้วต่อไปก็ต้องเป่า
ใช่
เป่าลูกอะไร
วง
โอเคเป่าลูกโป่งเรากลัวน้ำเราจะหล่นนะคะแล้วก็ เป่าสิเป่าให้ใหญ่ๆเลยนะมันจะไหลออกมาหรือเปล่า
เป่าไม่ไหว เป่าใหญ่ไม่ไหว
ยังไงเอางี้เหรอ
โอ้ ไอ้ ระเบิด เราต้องหมุนหมุนด้วยแม่ เราต้องหมุนด้วยนะครับ หมุนหมุนนะ
มานั่งตรงนี้ดีๆ
ไอ
ยังไงต่อนะหมุนหมุนเหรอ
ถ้าแม่บีบมันจะระเบิดบุ้ม
หมุนหมุนงี้เหรอ
ใช่ ถ้า
แล้ว
แม่ระวังมันระเบิดบุ้มด้วยนะ
หมุนหมุนมันไว้ไม่ให้ลมออกใช่ไหมพร้อมหรือยัง
พร้อมแล
เอาใส่ปากตรงนี้
้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยลูกโป่งขาด มันนานแล้วแล้วยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
เอ้ยเปาช่วยแม่จับหน่อยสิจับตรงนี้ไว้อย่าพึ่งนะ พึ่งนะ
เฮ้ยหายน้ำมันเปิดมาแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ดูที่มันจะเป็นเปล่า พร้อมยัง
โอเค
มานั่งอยู่ตรงนี้ดิ เอาเปาหนีบไว้เอามือหนีบไว้ หนีบไว้ดีๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาหนึ่งสองสามปล่อย โอ้ โห นี่น้ำก็ไหลออกมาอย่างนี้เลยเพราะว่าลูกบอลอ้าวพอลูกโป่งหมดน้ำก็หล่นหมดแล้วอันนี้เขาเรียกว่าใช้อะไร
เอาอีกอันหนึ่งค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะปอตอบก่อนเขาเรียกว่าใช้แรงดันอะไร
แรงดันลม
ใช
มันสดใส่ไม่กินแม่
แรงดันลม
มันสดใสไม่กินแม่
เฮ้ย
ให้ผมช่วยจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อนหมุนไว้ก่อนหมุนไว้ก่อนเดี๋ยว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 หมุนอ่ะปอจับไว้อ่ะจับไว้ก่อนนะ
โอเค ผมไม่อยากให้แม่ปุ้ง
หนึ่งสองสามปล่อย
แม่ก็ปล่อยที่
เดี๋ยวสิ พร้อมยัง
โอ๊ย แม่ปล่อย
ปล่อยแล้วลมมันมีนิดเดียวเนี่ย
ดูเป่าให้มา โอ๊ยโอ๊ย
ลองเป่า ลองเป่าดูดิ เป่าอันนี้มันเป่าง่ายหน่อยแม่เป่าสีชมพู
แล้ว
มันเล็กเกินไปเอามา
โอ๊ย โอ๊ย
พร้อมนะ ไปนะอันนี้ของแม่บ้างนะ พร้อมไหมยัง ดูหนึ่งเป่าดูใกล้ๆ
โอ๊ย อันนี้